<coughs> สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ กลับมาอีกแล้วกับ Heroes of the Storm นะ <laughs> วันนี้ไม่มีเพื่อนนะโซโล่ก็เลยต้องมาเล่นเกมนี้ <laughs> เพื่อนหาย เพื่อนยังไม่มา เดี๋ยวผมเล่นเป็นตัวของอัสโมดานนะ ใส่ skin อัสโมดังมาด้วยชูดบาร์แบบ มันชื่ออะไรแล้วนะไอ้สแลมดังอะจำชื่อ <laughs> ไม่ได้ดูนานจำชื่อไม่ได้ซื้อซะว่า ไม่ใช่ ช่างมันเถอะ เอาด้วยใส่ skin นักบาสมาก็แล้วกัน <laughs> นี่ผมมีคาราซิมมีโอ้ไม่มีแทงด้วย ฝั่งนู้นก็ไม่มีแทงมีอาบาเตอร์เหมือนกันเขามีออเรียว มีลิมิงนะ น่าสนใจ
Bienvenidos a la Catedral de las Mejores Batallas del Nexo.
Increase Globe Damage to Non-Hero Increase All Shall Burn Range
La arena está de bote en bote y arrancamos.
Increase All Shall Burn Range 25% Demon Barrier Speed Movement Speed
I thought I was done suffering fools.
After one hit hero hero cooldown double against hero
Faltan 10 segundos.
Basic attack against hero แกนหนึ่ง annihilation
5, 4, 3, 2, 1.
เล่นสายปาบอลดีกว่า สายสแลมดัง
¡Empezamos!
โอ้ระยะ skill ไกลอยู่เหมือนเดิม มีเมื่อก่อนมีสายอะไรนะสายออชอเบิร์ดโคตรที่โกงเลยแต่ <laughs> โดน nerf ไปแล้วโกงเกิน เปาะไม่โดนอะไรเลย เปาะ โอ้ย เปาะโอ้ยเขาหลบได้ยัย ไปซอกเลนด้วย <laughs> ซุยโอเคซิวนัทไปนะโอเคผมอยู่ตรงนี้แหละ ยัย ดังปังเขาให้ โอ้โอ้กระตุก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  เอาเชล burn burn ไปพี่ burn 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 <laughs> ชี้หน้าด่า ดึง ปลาโดนฮีโร่กี่รอบได้ตัวละ4 stack โอ้โห โอ้ย ปาดปั๊ม ตายมันเป็นพิโต้โดนยิงตายกันดูซกแล้วเดินไปบล็อก <laughs> พิโต้บอกอย่าบัง อ้าวเลนล่างไม่มีคนไปนี่หว่า ผมจะทิ้งเมฟิโต้อยู่นี่มันจะโดนออเรียว solo queue ไหมเนี่ย ชีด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  ไประบาย ด้านล่างด้วย <laughs> โอ้ย โอ้ย โดนไป2ตุ้ม นี่แน่ แบตเตอร์เขาก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันเหรอเนี่ย
Ah, hero.
โอ้ เก็บเมล็ด
You're just in time for the seeds of my vengeance to sprout.
พันธุ์ นี่แน่
Which of you will gather them first?
Elige un talento.
Summon additional demon basic attack reduce demon cooldown increase demon armor and duration สร้างมาอีกตัวสิ โอ้แต่เพิ่ม cooldown ด้วย งั้นไม่เอาดีกว่า เอานี่ด้วย Demon Warrior นะฮะเน้น Armor 4 second longer โอเค
The first seed is sprouted. Gather it, would you? I would so hate for you to not be the first to harvest enough.
ตุ้ม เขาบอกว่าปล่อยดีไหมนะฮะ เดี๋ยวผมรอต่อดีกว่า รอโป๊กรอโป๊กรอโป๊กคนมาเก็บ เก็บ quest นะ เก็บ quest รอโป๊กคนมาเก็บ ปิ๋ว <laughs> ไหนบอกกีบวะ ไล่ต่อยกันยับเลยเอา อันนี้คือยกให้เขาใช่ไหม นี่คือคำว่ากีบของท่านเหรอเนี่ย ขว้างอัดแล้วก็ฉีดหน้ามันเลยแล้วกัน ถอยครับผม
El público está que arde.
เรียบร้อย ออเรียวตายไปแล้วนะ ตัว support ตายฝั่งโน้นน่าจะ contest ยากอยู่ อาจจะเอ้าโอ้ชิบบันไลละ ไปดีกว่า ถอยดีกว่า ไม่เอาดีกว่า <laughs> เพน บอกเลยว่าเพน ปิ้ว ตึ้ง 64 แล้วนะ stack แหมเก็บได้ตันทั้ง400พระเจ้า เฮ้ย นี่แน่ <laughs>
¡Qué talento el de estos luchadores!
กัน additional if hit two or more heroes สิมันนะ power select attack or shall burn explode if all shall burn channel kill or last if full duration and final damage apply to all enemy allow target and get per hero hit แมวนี่เลย ดึง <laughs> ปาดปาด ฉีด ฉีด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  ฉีด
Seed is on the verge of sprouting. Prepare to gather it.
สแลมดัง นี่แน่ ฉีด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 
Estos luchadores se dieron con todo.
เรียบร้อย สแลมดัง เอาละวาร์ปกลับ <laughs> Objective ออกบนนะโอ้เวน กันล่าง <laughs> ต้องกันล่างบนนี่ต้องน่าจะไว้ใจเพื่อน
Gather the seed, heroes.
จำเป็นต้องไว้ใจนะ
Quickly.
You to make negotiation เขาโนมานะสมอลดาเมจ ตูม เลนสมอล นะแบบบี กุกกักกุกกักกุกกักสลัมดัง หลบหลังบ้าน เดี๋ยวเขาเข้าไปเห็นหน้าบาเตอร์เดี๋ยวมันงานเข้าบอกเลย หลบจ้า โอเค
Another seed is going to sprout, heroes.
สแลมดัง
Be ready for it.
ดังคีฟทีเดียวไม่ตายเลย <laughs> เฮ้ยเอาที่ทีมออกล่างดีกว่าเอาเพื่อนเราเก็บอันนี้ไปแล้วได้แล้ว
¡Talento! ¡Talento!
โอ้
¡Talento!
เอาวันนี้ดีไหมหรือจะคว้างแบบมันแม่นแรงๆเอานี่ดีกว่า สายสแลมดังก็ดังกันให้เต็มที่ เอ๊ะ เมื่อกี้ใคร แวบ
Shouldn't you be gathering that seed, heroes?
ๆดึง ตุ้ม <laughs> เอาเช็ด ดึงไม่โดนโอ้เช็ด โอ้ my god เข้าอย่างนี้ทำไมวะเนี่ยสแลมดังดึงตุ้ม โอ้โอเลี้ยวไม่ตายแล้ว ปล่อยแฟนคลับไปก่อน ให้แฟนคลับไปช่วยตีกันใช้แฟนคลับเป็นโล่นะ <laughs> ไอ จะตายโหงเอาสแลมดัง ตุ้ม โอ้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 จะตายจะตายโอ้ยไปดีกว่า <laughs> รอสแลมดังต่อนะดีกว่า ชุด3แต้มพิวตุ้มไม่โดนอะไรเลย <laughs> แม่งเอ้ย ได้เลยส่งแฟนคลับออกไป ส่งแฟนคลับออกไป เฮ้ย Poison Nova อย่าโดนนะโดนได้ถึงตายนะแรงมากบอกเลย กีฟเถอะครับอย่าฝืนเลย ให้เขาไปเถอะ มาเตอร์ตายโดนลูกหลงไม่ได้มึง พิว ต่ำ <laughs> 600ตอด เจ๊เอ๋ เมฟิโต้มาเรียบร้อย เดินเข้าไปอย่างนั้นในบ้า ปิ้ว ต่ำ <laughs> ปั๊มแตกปั๊มแตก โอ้โอ้โอ้โดนไรโดนไรโอ้เช็ด เอา นี่แน่ เอาละวับกลับบ้านไปรีเลือดเถอะ <laughs> จะตายเอา จะตายโหงเอา เลนเขาดันมาเต็มที่เลย เวลเขานำด้วยนะเนี่ยโอ้ก็ ตูม
A seed has been planted.
ตุ่ม
It will sprout before you know it.
ช่วยตีแคมป์หน่อยได้ไหม เอาไปตีแคมป์บนกันก่อนอีกโอเค โดนแคมป์ตีตายไปเลย เอาแล้วไป แล้วไม่มีใครไปยืนเอาไว้นั่นเหรอ
There's my precious seed.
Demon have more health warrior slow View all chamber channel final damage heal Demon Talent empower nearby ally นี่ดีกว่า นี่แน่ เราทำตัวเป็นนักบาสที่ดีอย่าเสนอหน้าออกไป <laughs> อย่าเสนอหน้าเลยเดี๋ยวตาย ตูม โอ้โอ้โอ้โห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  นี่แน่ซ้ำ โอ้ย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  <laughs> ทันด้วย <laughs> อย่างดันทุลัง
Los técnicos tiraron un fuerte. ¡Ja! Me los van a pagar.
ลาก่อน เมฟิโต้แล้วเราจะคิดถึงนาย โอเคไม่ทันละ นี่แน่ มาแล้วจ้า โอ้ยอย่ายิง นี่แน่ โอ้โหเดินมา Poison Nova กันอย่างนี้เลยเหรอ โอ้คนเรา แหละ
Una llave devastadora. Más vale que los rudos.
เรียบร้อยเลยเนาะ
To gather another
เสียหนึ่งได้ถึงสองไหมเนี่ย ไม่ <laughs> โอ้ซิวดัส โอ้ยเอาคาราซิมชุบชีวิตขึ้นมาแต่ก็ตายต่อที่รออะไร ไปเกิดตรงนั้นนะโอ้ ตายต่อไม่รอแล้วนะ นิดเดียวพระทาเล่นเราจะสุดแล้วจะได้ลด cooldown อันนี้แหละ แล้วก็อัพอันนี้ด้วยนะจะได้แรงๆ
Los técnicos.
Isn't nature splendid? Gather that seed for me.
นี่แน่
¡Qué talento el de estos luchadores!
คลิปกรุ๊ปดาเมจ นี่แน่ ต้องเคลียร์นะไอ้แคมป์นี่ปล่อยไว้นี่เดี๋ยวบรรลัยกันหมด ใหญ่ โอ้แย่แล้ว
What chance do you stand against my terrors?
ทุ่มอัด โอเคจะสามารถใช้ Glow of Annihilation เคลียร์คีปได้อย่างรวดเร็ว ลดไป4วิ ยังเร็วไม่พอต้องเร็วกว่านี้ โอ๊ต นี่แน่ โอเคตายตายแน่นอนตายตายเห็นโอ้ย โอ้ เกือบ
Los rudos se quedaron sin un fuerte. ¡No lo puedo creer!
อันนั้นน่ะตายแน่นอน
The terrors are nothing but conquest and
โอ้ฟอร์ดระเบิดเลย อื้อ แล้วดูคาราซิมไปไล่ตีเขาแบบ เออ นี่ไป200เลยเล่นไงให้ไม่ได้สี่โอ้ Poison Nova โอเคขอบใจ
Cayó ese héroe. ¡Muerte! ¡Triple!
ปิ้ว ตัว20อัพอะไรดีเนี่ย โอ้ย เอาเนี่ยแหละแต่มันจะถึง400หรือเปล่า 250อยู่เลย ฉับฉับ แต่ละสวมรองเท้าวิ่ง กันบ้าน วีดปิ้ว
Seed is set to sprout.
Elige un talento.
เอาล่ะแล้วดูว่าเมื่อไหร่มันจะถึงนะเพิ่งจะ274เออ ผมต้องยิงให้โดนฮีโร่บ่อยๆนะจะได้ stack มามากมายมหาศาล
It is time. Do what must be done.
อยู่ทุกที่เลยระเบิดพวกเนี่ยอิตาบัตเตอร์ เด็กเปรต <laughs> อ๋อ Shall burn baby burn โอ้แย่ละ อ๋อโอเคตาย
Ahora sí. ¡Se acabó el payaso!
โอ้โดน Poison Nova เปิดนี่ไม่รู้จะ fight ชนะยังไงเลย มันแรงมากมันแรงขนาด Poison Nova มันแรงขนาด300แล้วนะน่าจะถึง400ได้ก่อนจะแพ้หรือเปล่า
My, my. Yet another seed. I trust you know what to do,
โอ้ดูทรงแล้วถ้าเขาได้อีกซีนึงน่าจะจบแล้วไม่น่าถึง400โอ้แย่ละ
heroes.
ตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว โอ้ลุงนี้ไปเล่นสายเอาเชลเบิร์นเหมือนเดิมเดี๋ยว ซี damage ตั้งเป็นแสนนะทำเป็นเล่นไป
A seed has sprouted. Best not fight over it, hmm?
โอ้โดน ulti
El núcleo está bajo ataque. Vamos, rudos, tienen que reaccionar.
เคลียร์ creep ตุ่ม
¡Espectacular, señores!
เคลียร์ creep ตุ่ม แม่งเอ้ย ได้แต่เคลียร์ creep แต่เลย เคลียร์คน ป้อมแตกสดน้ำซุปกัน <laughs> สดน้ำมันสดน้ำมันเดี๋ยวไม่ได้สดเดี๋ยวป้อมระเบิด
Los rudos perdieron una fortaleza.
ลอย
Eso ya no me gusta.
โอ้ย ตายโหงแล้วคาราซิฟ นั่นตัวปลอม เคลียร์ creep ต่อ อีก14 stack ขอนิดนึงขอนิดนึงมันได้อะไรบ้างนะลืม อ๋อเพิ่มระยะเพิ่ม damage เพิ่มรัศมีเพิ่มระยะอะไรวะ เดี๋ยวข้างบนด้วยเยอะเคลียร์ creep เคลียร์ creep ตัวนี้มันอ๋อ บัตเตอร์เอง เอาตรงๆนะก็ไม่เห็นว่ามันจะแรงขึ้นตรงไหนเลย <laughs> น่าจะปลานี้ตายแล้วมั้งตายเถอะตุ้ม ลูกละ900นะ เจ๋งอยู่เอาไว้เคลียร์ creep ได้ นี่ <laughs> หายหมดเลย
Soon you will have another seed to gather, heroes.
บ้านก็กัน
It won't be long now.
Los técnicos se lanzan por el núcleo.
โอ้ย
Esto se puede acabar, señores.
จะตายหูเงา
That seed is ready for gathering. I suggest you do it now.
ไม่มีใครมาช่วยกูกันบ้านสักนิด
Los técnicos se lanzan por el núcleo. Esto se puede acabar, señores.
บ้านระเบิด ไม่มีใครกลับมากันบ้านเลย กว่าจะรู้ตัวก็สายเกินไป
Derrota.
<laughs>
Esto no se queda así. Tiene que haber una revancha.
MVP เฉย สกอร์เลยดิโห โคตรสูสีอยู่นะเกือบแล้วเกือบแล้ว โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้วเจอกัน